สวยจังครับ โอ้จริงๆ
แต่งหน้าหรือว่าทำเล็บมาก
เบื้องหลังการไลฟ์สดขายกาแฟ อยู่สี่แยกเซ็นทรัล
อ้าวซอเด้บอสจ๋า
นี่ครับ ตอนนี้ก็ฮอดแล้ว ภารกิจขายกาแฟอยู่สี่แยกไฟแดงเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น เบื้องหลัง ก่อนที่เราสิเฮ็ด เราต้องไปขออนุญาตเพิ่นก่อน
เจ้าขายนี่เนาะ งั้นพระเจ้าขายที่งานขายของเนาะ เออ ว่าตะกี้ก็เห็นขายหลายอยู่แต่ก็เห็นเขาเขาขายหลายเหมือนกัน
โอ้ยเขาหนีเมื่อเมื่อไหร่เนี่ย
เออ
ย่ำเช้าอย่างน้อยย่ำเช้า
ว่าผมมาสิมาขออนุญาตเฮ็ดคลิปเพื่อ
เขาขาย
อยู่ไส
ได้เลยน่ะ
เออสิมาเฮ็ดคลิปแทรกจักสามสิบนาทีเสือ
ครับตอนนี้เรา เบื้องหลังเราเตรียมการก่อน
ต้องมันต้องต้องเอาเนี่ยเบื้องหลังมันใครอยู่วะใคร
ครับ
ไลฟ์สดหรือขาย
อันนี้ อันนี้ถ่าย record ครับ
เออ เขาต้องขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นก่อนนะครับต้องขออนุญาตเจ้าที่ก่อนคือวัฒนธรรมเพราะว่างวดที่แล้วนุ่มตู่เคยพายายเบอร์มาขาย
แม่นครับผม
มาขายของอยู่นี่แหละครับงวดที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เป็นทีมใหญ่ครับ ต้องไปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางของเพิ่นก่อนเพราะว่าทุกสถานที่ล่ะต้องมีเจ้าที่เจ้าทาง ต้องไปคุยกับเพิ่นก่อนนะครับ เราตัวนี้ไฟ เรียนให้เลยครับ
ช่วงนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่ากว่าก็รถกำลังหลายเลยครับ แดดอ่อนอ่อนจักหน่อย
ขณะนี้เวลาห้าโมงพอดีครับ
ครับ ช่วงรถหลายช่วงคนเลิกงานพอดีครับผม
อ่า มามามา เดี๋ยวรอให้ไฟไปเขาจะที่มาพักอยู่นี่ครับ
แม่นครับ
แต่จะคุยกับเพิ่นแต่จะอุดหนุนเพิ่นพร้อมนะครับอุดหนุนเพิ่น
นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศก่อนขาย ก่อนสิขายเราก็ต้องมาขออนุญาตเพิ่นก่อน ว่าสิได้หรือบ่ได้ ต้องคุยกันก่อน
เจ้าก็ขายไปน้ำมูเจ้าแหละแต่ว่ามุกที่ขายแข่งขายกาแฟกันนี่แบบว่า
แต่ยังว่าบอก
เดี๋ยวมึงบ่เดี๋ยวมึงคลิปสาวหน่อยเดียวบ่
การได้เพชรบ้านแรกเสร็จ
แมน
ไอ้เจ้าของอีหน่อยเป็นหมู่เดียวกันกับเฮา
ป้าหน่อยป้าหน่อย
ตรงเป็นหลานนั่นแต่
เป็นหลานป้าหน่อยป้าหน่อยป้าเผย
เราบอกมันได้ว่าอีติ๊กถามหามันกับเฮาเป็นเที่ยวเดียวกัน
เอาบ่
อยู่นำกันขายของจะบอกสอ
เออ
พ่อโตหรือว่าลุงก็ตายเฮายังได้ยินข่าวเลย
ลุง เออพอผมพอผมที่ตายนั่นน่ะ
เฮายังไม่ได้ไปอีหน่อยกับเฮากินนอนกินข้าวน้ำกัน
โอ้ โอ้โอ้
ครับ
อีหน่อยเนี่ยแบบนี้
หลังจากเรามาขออนุญาตเพิ่น
เออป้าหน่อยลุงพี่ ป้าหน่อยลุงพี่ ป้าเผยเมียเล่าน่ะ
แอน
เออกับป้าผมนี่แหละเนาะ
ขายของน้ำกันแต่จะบอกเขาสองเปิดตูดมันบอกมันเลยครับมันยังมาตายบอกว่าอีหน่อยว่าอีติ๊กถามหา
ฟังครับป้าหน่อย ว่าป้าติ๊กถามหาเด้อ
อ่า
เออโอ
มันว่าเอาเราไม่กินที่ประตูมันนวดเพื่อน
้ เออ มีจะคนละขายอยู่นี่กันเมื่อกี้นี่เห็นขายหลายอยู่
โตแม่เขากลับแล้วแม่มา
โอ้มันกลับไปแล้ว
อ่า
อ๋อ อ๋อ
แม่เขากลับแล้วผู้นี้เขารุ่งขายดีไหมล่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ป้าเฮ้าบัดนี้ไปเตรียมกันบัดนี้ขออนุญาตเพื่อนแล้วเป็นป้าอีกนะฮะครับบัดนี้เป็นเซี่ยวป้าหน่อยครับเป็นป้าน้องโจแล้วบัดนี้โอ้ยสุดยอดเลยป้าเฮ้าบัดนี้มามา
ครับผม
ระวังรถด้วยเดี๋ยวรถ
หลังจากที่เราได้ขออนุญาตแล้วเราก็สิ
เรียบร้อยแล้วครับขออนุญาตแล้วขออนุญาตอ้ายเนี่ยขออนุญาตเพิ่นบอกว่าพี่ครับจะรู้ว่าเป็นป้านะฮะเป็นเซี่ยวป้าครับ
ครับ
มา ระวังระวังโอ้เดี๋ยว ต้องไปเล่ารุ่นกันครับมื่อนี้ รับรองว่าตื่นเต้นกันครับ ภายในสามสิบนาทีกติกา ไผสิได้หลายคะแนนก็กัน เดี๋ยวครับมึงรถจังไรกัน
อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเบื้องหลังครับก่อนก่อนที่เราสิมา กว่าสิเป็นคลิปแต่ละคลิปได้
โมเมนต์ธรรมดา รถหลายครับ นี่เราสิได้ขายกันก็คือเนี่ยตอนรถจอดครับ
ของไฟแดง
แล้วก็สิย่าง
โอ้
โอ้รถหลายครับ สิเมืองว่าสิมีคนมาซื้อฮอนหมองฮอตบอลบ่แต่ว่ามีคนทักมาคอมเมนต์มาแล้วสองสามคนครูเอบอกเตรียมตัวลงรถเลย ใช่ ไปมามา เพิ่นจำนุ่มโจได้อยู่ครับที่แรกๆว่า งวดที่แล้วมาเห็นกับยายเบอร์เนี่ย
วันนี้ก็สิพร้อมแล้วครับทีมงานเราบัดนี้
อ่า
นี่ครับเบื้องหลังครับก่อนสิขาย
นะครับทีมงานของเรากำลังแพ็คเอ่อเนี่ยจะถืออย่างนี้ขาย
นี่ เตรียมพร้อมแล้ว
นะคะ
โอ้ย ส้นกัน
นะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามโอ้น้องป๊อปก็สวย
เตรียมพร้อมแล้วครับ
คลิปนี้เอาไว้สักนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเบื้องหลัง
ซื้อกาแฟได้นะครับแต่ห้าม เจาะนมคนขาย
ตอนนี้สั่งซื้อกาแฟเลยนะคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
คือผู้ใหญ่เถอะ ตกใจเบิด
แบ่งแบ่งแบ่งที่ฝากนะ
คนละกี่ถุงคนละสาม
ถ้าเกิดเขาซื้อกล่องเดียวก็ไม่ต้องใส่ถุงก็เอาของเอาของใส่รถไปเลย
บรรยากาศก่อนขาย เตรียมพร้อม เบื้องหลัง
บอสไม่ต้องเอาไปเยอะขนาดนั้น เอาไปแค่หกมันสามสามสามแล้วก็ถือป้ายไว้ด้วย
นี่ยังนะ พวกทำไม เราไปเป็นทีมนั้นน่ะ
พร้อมไหมครับ
อะไร
ทีมทีมทีมแมวสมอพร้อมไป
พร้อมแล้วค่ะพร้อมตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วค่ะ
โอ้ย เนาะ
ให้กำลังใจจ้าสู้ๆนะยายสวยกันทุกคนจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ยังนี่
อันนี้ทีมมือเลย
คือมีตึกมีป้าย
อันนี้ทีมทีมแมวสมอเออบ่แม่นทีมคู่เอทีมมาบ้านโอ้ย ปาด
ทีมครูเอมาแล้วจ้า
สอน
จับข้างล่างสิมันไม่ตึง
ระวังเปียกทุเรียนด้วยครับ คุณเอ
ปาดคู่เอมา เบื้องหลังครับ
เย็บหวังกับพวกลูกสู้ๆจ้าวันนี้เรามีอีกหนึ่งทัพใหญ่มา
ก่อนที่เราสิขาย
ช่วยเสริมค่ะ
ปาดสอนสอน
ยายแหลมค่ะ ยายแหลมมาช่วยเสริมครับ พอแม่บ้านคนใหม่
บ่ธรรมดา
แต่ว่าเรือมันยาก
ขอบคุณที่มาสร้างความสนุกสนานความมั่นให้เบิ้งได้จ้าจ้า แต่ว่าตอนยายพวงออกไปขายดิยายพวงถือว่าได้ ไป
ต้องบอกว่าปกติราคาสามร้อยห้าสิบเก้า
อันนั้นเขาไม่ได้เอินมาคู่มือนะเขาเอินมาสรรพคุณ
ปาด ทีมนี้คือเตรียมพร้อมครับแก
อยู่ในกล้องนะเขาเอินมาสรรพคุณ
ปา ดปาดปาดปาดไปลักป้ายมาได้ไสครับนี่
ผ้าของเราเองค่ะเราทำมา
อ๋อ โอ้ย
พี่กับว่าให้น้องทักน้องว่าน้องรัก
โอ้ พรีเซนเตอร์ ไปแล้วครับทางคุณเริ่มเริ่มขายกันแล้ว เริ่มขายกาแฟแล้ว จังไหนรอบอ่ะนะ ทีมใดสิเป็นผู้ชนะนี่ถ้าติดตามครับ เพิ่นก็สิมีการไลฟ์สดไปพร้อม
แมวล่าแมวล่าสวัสดีสวีดัสครับ